ตอนนี้นะคะหลังจากที่เราเดินออที่ทะเลเสร็จแล้วนะคะเราก็แวะมาที่ร้านไอศครีมนะคะในที่สุดก็มาจนได้คะ่ะเนาะที่นี่นะคะร้านนี้คะ่ะ หนาวมากแต่เด็กนะไม่ยอมใส่เส well, mm ื hmm. uh ้อ huh. ก like anyway. yeah. like an mm ันหนาวเลยค่ะบอกว่าไม่หนาวแล้วก็จะเข้าไปกินไอศครีมให้ได้เลยนะคะไม่รู้ว่าข้างในเขาให้ถ่ายหรือเปล่าเดี๋ยวแป๊บนึงนค่ะมาถึงข้างในแล้วค่ะนี่ก็มีมีไหลยรถเลยเจอซีม โอเคแต่คุณอยากได้อันที่มีน่ากินอยู่นะคะขึนมาถึงข้างในแล้วร้อนนะคะคืออากาศอุ่นนะคะในนี้โอ้มีหลาย My and a little Make bit a of, of emergency. Oh, that's a cherry. cherry uh, I wanted a comb. Yeah. You want a comb? Yeah. Well, I want an ice cream on a comb. But well, that's okay then. Oh yes. What else can I get for you guys? Okay. <So S 1> so m สเคอัิส <c oughs> ปโห <'s> okay. oh, สีสวยมากค่ะ <What? S 3> สีสวยมากค่ะลูกอ่ะโกสโกเดไปเลยไปนั่งกินที่นู่นไปนะคะมีไม่มีที่นั่งนะยืนกินนะอา อันนี้เป็นฝั่งไหนเป็นช็อกโกแลตมีช็อกโกแลตมีกาแฟคาราเมลไหมมีกะทิเออไม่คมีนะคะกะทิไม่มีนะนี่ค่ะอ้าโอ้โหเนี่ยติง้วยนะคะใหญ่มากอ่า Reese's Cup, Jersey Monkey, so it's gonna be like a banana, vanilla. Oh, that, that, that. Do you want vanilla? Yes. What's the difference between the two vanillas? They're uh, the same, we just have two Alright. And it, uh, I want some chocolate on it too. Chocolate syrup? Yeah. did uh, you got fudge? Yeah. Okay. you want the I to make it, will huh. one,

โอ้โหใหญ่มากเอาว่าเอาเอานิดเดียวนะใหญ่มากแต่ก็อร่อยนะไหนอ่ะของลูกไหนไหนดูสิ one two three อ่าอ uh, ของลูกมีเชอร์รี่ด้วยมีเชอร์รี่ด้วยนะคะแบ็กเชอร์ดี้อ้๋อน้ำกินอ๋อดูสิ go to daddy daddy เลบหมดเลยนะอ๋อเทียตรงนี้มีกระดาษตรงนี้นะโอเคโอ้โนลูกไม่กิน น่าจะเอาเป็นถ้วยง่ายกว่ามันเนี่ย I think y o u p u t in a in a cup <What? S 1> ใส่ไปเลย yes like that ใส่ไปเลยใส่อย่างนี้เลยอ่ and how does it drop <S uh, it s not drop just leave like that just leave it ออปล่อยไว้อย่างเงี้ยแล้วก็ตักกินเลยลูกอย่างเงี้ยนะเออนั่นะนั่นนะเนี่ยห <laughs> <laughs> มามาถ่พิรูสิโอเคไปอะ อ่ะเด็ดิชชเวย่ yeah. นะขณะนี้นะคะพวกเราก็ยืนกินยืนกินนะไม่มีเก้าอี้ให้นั่งนะคะแต่ว่ามีมีเป็นบาร์แบบวางใต้อยู่ค่ะ,ะกินเข้าไปกินเข้าไป

อร่อยค่ะทุกคนมันมีแบบมันๆของลูกเกลือเป็นลายมะนาวมะนาวนี่่ะข้างนอกนะนี่เป็ปลายเขาโอ้ยจะกินหมดไหมเนี่ย กินหมดไหม, <c oughs> ม <c oughs> จะกินก่อนนะคะทุกคนในที่สุดนะคะเราก็กินไม้หมดค่ะก็เลยขอฝากกลับบ้านนะคะ คือไปข้างนอกคือไม่ละลายอยู่แล้วนะมันมันเย็นนะโอเคเปิดประตูลุกเปิดประตูประตูทางออกอยู่ไหนอโอเคเปิดประตูให้หมามีอ่ะแอบเปิดให้หมามี่ะโอ้ยหนาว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 โอเครถเรานะคะจอดตรงนู้นอ่ะลูกลูกจะกินหมดมั้งอ้า คือแก้วหนึ่งอ่ะหกดอลลาร์นะคะหดอลลาร์หดอลลาร์คือแบบใส่เยอะมากเลยนะคะเอาจนแบบเต็มแล้วก็เต็มเต็มว้วก็เต็มอีอะคะ่ะคือแบบกินไม่หมดนะโอเคป้า okay, ยเราไปที่รถเราก็จะกลับ <Yeah. S 1> กลับแล้วนะคะก่อนจะกลับเราจะแวะ,ะที่ร้านเอชเ m a r มาร ก็คือตลาดมันไม่ใช่ตลาดเป็นเป็นร้านเป็นร้านขายกับข้าวเอเชียนะคะไปซื้อผักแล้วก็จะทำอาหารเย็นตอนเย็นนะคะไปอ๋อ <c oughs> oh, no no no, no hole just the cover ใช่มันเป็นฝามันไม่มีรูค่ะลูก <c oughs> บ้านเขานะคะอามีดอกไม้ด้วยนี่ป่าเอนน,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 นี้ก็กำลังกลับกันนะคะนี่ก็บ้านเขาก็จะสีเขียวเุ่มสวยค่ะ เราก็มาถึงร้านขายผักตเอเชียนะคะแต่ว่าที่นี่จะเป็นคนจีนขายนะคะคนจีนค่ะแต่เขาไม่รู้ว่าวให้เราถ่ายข้างในหรือเปล่าเดี๋ยวพี่ก็จะถ่ายไปอยู่แล้วถ้าเขาบอกว่าไม่ให้ถ่ายเราถึงไล้เอากล้องลงนะคะ ไปเลยะนะคะเข้ามาก็จะเจอเข้าโพดนะข้าโพดแล้วข้าโพดจะเป็นเข้าโพดขาวนะห้าอันต่อสามดอลลาร์นะคะประมาณร้อยร้อยกว่าบาท ร้อยกว่าเ<ด>ีเดียอ่าเดินหน่อยยาทำกับข้าวอะไรดีเย็นนี่แต่แมงกราスอันนี้คือตะไคร้นะสงสารมากน่าสงสารมากโอ,อเค okay. อ่านาบอีสาก็โอ้โหข้าขวกลั่ว ทำอะไรดีอะเย็ยนนี้พิยวกนะคะพิกหนุ่มเกือบสี่ดอลลาร์นะคะต่อหนึ่งแพ็กมั้งหนึ่งต่อหนึ่งเพานะหนึ่งเพาคือ,ค,อครึ่งกิโลนะคะทุกคนอันนี้สองดอลลาร์สามดอลลาร์ต่อหนึ่งเพาวคิดว่านะนี่นะ ลูกพีสค่ะอ,อันนี้นวัคคาโดค่ะทุกคนคือแบบว่าใหญ่มากวัคคาโดเท่าไหร่ไม่รู้เลยทำอะไรกินดีเนี่ยนะอันนี้ก็มีมะนาวหกลูกต่อสองดอลลาร์นี่ก็ห้า ห้าลูกของนอกนะคะของที่นี่ก็จะเป็นห้าลูกต่อ2ดอลลาร์เนาะอันนี้ส้มโอนะทุกคนข้างในาเป็นสีชมพูนะสีแดงอันนี้ก็เป็นส้มสมีส้มส้มจีนนี่คือผัก ผักคือไม่รู้จะกินผักอะไรดีนะคะวันนี้เรารีบนะเดี๋ยววันหลังจะมาถ่ยละเอียดให้ดูนะคะว่าเขามีอะไรบ้างเนาะบรรยากาศเร้าวๆก็ข้างในก็เป็นแบบของเอเชียเนาะก็สเปนมาจากเมืองจีนบ้างมาจากเมืองไทยบ้างเวียนดนามบ้านฟิลิปปินส์บ้างเนาะ มีหลายอย่างเลยค่ะนี่นะคะเดี๋ยวพี่เลือกผักก่อนนะคะอ่าพี่ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมคลิปของพี่มาถึงจนจบนะคะอ่าต่อไปคลิปต่อไปเราจะไปที่นิวยอร์กกันนะคะทุกคนฝากติดตามกดติดตามก่น กดถูกใจเพจคอมพี่และ YouTube คอมพี่ให้หน่อยนะคะต่อไปพี่ก็จะมีคลิปหลายๆคลิปนะคะในนิวยอร์กแล้วก็ในอเมริกาให้ทุกคนได้รับชมค่ะ